อ่าเดี๋ยวละเออมาอ่ะไปเอาโทรศัพท์ให้น้องชายมันลืมโทรศัพท์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับลืมโทรศัพท์แล้ว
หยังน้อบัดนี้
เอาใส่ไปเอาโทรศัพท์กันอันนี้เด้เอามาให้แล้วตัวนี้
ถ่ายคลิปให้พร้อม
เอออัดคลิปให้พร้อมนี่เด้
ก็ดีแท้ว่ะ เอ้อเมื่อยครับผม แต่ว่า
เอออิหยัง
ผมมีเรื่องที่ว่าสิเว้า
เออว่าบอกมาเบิ่งล่ะ
เรื่องอั่น ว่าอั่นไอ้กฎ
เออ
ประเด็นว่าอั่นอิหยังเกาะ
อัน
ไอ้กฎอั่น
อิหยังว่า ว่าไปตูดมาลัยเออ
คิวตูดมาลัยเออ ตูดมาลัยผมนะครับผม
เออ แบบว่าไป แบบว่าเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าหยังวะไป เอิ้นว่าหยังวะ
ตูดกินจั่งซี้บ่รึจั่งใด
เขาเอิ้นว่าแป๊บหนึ่งเด้อหาหาคำก่อนหาคำก่อน
คลิปติ
เออ
ย้อนเบิ่งคลิป
ย้อนย้อนเบิ่งก่อนเอาตูดก็แปลว่า
เอ้าก็หยับดากหั้นเดะหยับดาก
ยับดาก บ่แม่น
ฮะคนละอันติ
เออนี่เขาเอิ้นว่าเกาะมาลัย
อ๋อ
อืมเกาะมาลัยน้องฟิล์มเอิ้น
ก่อนแนวใดมันก็ห้อยอยู่ข้อยตั่ว
บ่แม่นแบบว่า อันคล้ายๆกับแบบว่าเขามองเขาเจ้าน่ะมองว่ากฎรังสิมันนั่นมาตูดแบบว่ามาแอมแปะ
อ๋อ
อืมแอมแปะอยากได้มาลัยเออ
อยากได้มาลัย คิว
เออ
โอ้ย เอฟ ซี ก็ดี
อืม
ถ้า เอฟ ซี เม้นมาอย่างนี้นะครับผมรู้เลยนะครับผมไม่ใช่ เอฟ ซี ผมนะครับผม
อืม
เอฟ ซี จะใส่ร้ายให้แตกกันนะครับผมผมเคยเจอมาแล้วช่วงปลาลูกคอก
แม่น เออ
เยอะมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ผมลุกให้ก่อน
เออเออเอาลุกลุกค่อยๆมึงลุกได้บ่ล่ะมึงย่างได้บ่นี่
ยังได้อยู่หน่อยๆนะครับผมอันพวกก็
เออ
บ่ว่าหลายดอกครับแต่ว่าก็สิเว้าให้เข้าใจนะครับผมว่าไอ้กฎน่ะเลาบ่แม่นคนจั่งซั้นครับ
เออ อืม
เลาเป็นคน
หนักกว่าหัน
หนักกว่าหั้นก็หา
ฮะ
บ่แม่นนะครับเลาเลาเป็นคนดีผู้หนึ่ง
อืม
เวลาน้องเป็นหยังก็เป็นห่วงน้อง
อืม
คอยอันนี้น้อง
อืม
ก็คือไอ้ฟุกอ้ายทั้งสองนี่ก็รักรักอ้ายทั้งสองนี่ล่ะ
อืม อืม อืม
เวลาอ้ายบ่มีก็
ซอย
พยายามสิเอาเงินให้อ้ายอยู่
อืม
อ้ายก็พยายามปฏิเสธน้อง
อืม
น้องก็ยัดใส่มือให้แล้วก็แล่นหนีตั่ว
อืม
อืมก็คือจั่งคลิปที่เห็นล่ะครับก็มันสิมีอยู่ในช่องผมถ้าเข้าไปเบิ่ง
ที่ว่ามาเม่นนี่บ่
ที่ว่า ฮะ
ที่มาเม่นนี่แม่นบ่
บ่รู้ว่าได้ยินข่าวว่าไปเม้นในช่องพี่เปาบ่
เออ ไปเม่นในช่องพี่เปาพร้อม
บ่
อืม เม่นในช่องกดพร้อม
อันนั้นคือใส่ร้ายป้ายสีนะครับผมทั้งๆที่เห็นแค่แปดนาทีนะครับผม
อืม เออ
พวกคนที่มาเม้นน่ะ ได้อยู่กับเราไหม
นั่นแหละ
อ่า ได้รู้สึกแบบ เขาไม่ไม่อยู่เป็นหมู่เป็นพวกจังซี้
เออ
เวลาไปนอนเราก็ชวนกัน เรามีกลุ่มนะครับผม
เออ
เรามีกลุ่ม
เออ
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าผมบ่เบิ่งเดะ ผมก็เบิ่งคนคือกัน
อืม
ถ้าผมสิให้เงินคนนี่ ผมก็เบิ่งคนคือกันเดะ
อืม
บ่แม่นว่าผมสิให้เลย
อืม
หรือ ถ้าคนผมคิดว่าคือขโมยอะ
อืม
เราต้องดูว่า
อืม
เขาเข้ามาแบบไหน
อืม
อ้ายอ้ายเข้ามา
อืม
สิช่วยเหลือบ่หรือจั่งใด เรา
อืม
ผมก็เบิ่งทุกคนเดะ
นี่ดิคนรังสิมันโทรมานี่
อืม อ่า เว้าเลยครับ เว้าเลยนี่
นี่
อ่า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 โทรมาพอดีนี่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 นะครับผม
คนรังสิมันโทรมาแล้วนี่ เออโทรมาพอดีอ้าว
นี่ไอ้โกดโทรมาพอดี ไอ้โกด อันข้อยสิถามมันเรื่องอันดราม่าเจ้านี่
นี่
โอ้ย เจ้าอยู่ไสนี่ มา มาเต้นอันไอ้แคทเนี่ยสุดใจ มาพี่ก่อน นะให้เรามานี่นะครับ
อืม
ดีกว่าสิได้เว้าแบบ ตรงๆเนาะก็สิได้
เออ สิได้คุยกัน
สิได้แบบ เอฟ ซี สิบ่ได้เข้าใจผิด
เออ ว่าเราเป็นจั่งใด
แม่น สิได้เข้าใจไปเลย
อืม
ถ้าเป็นจั่งซั้นผมบ่เอาให้ดอก อีหลี ผมบ่ ฮักอ้าย
อืม
ถ้าถ้าคนผมสิซังนะ ผมสิบ่เว้านำเลยอีหลี
อืม
อันนี้ก็ถือว่า อ้าย ผมก็ฮัก เดี๋ยวรอรอไอ้คนมาครับ
อืม
ฮู้ฮู้เต้นบ่บุนี่
ย้านบ่รู้อยู่
<laughs> ใส่นม อันนี้ก็
อืม
คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องนี้นะครับ แล้ว เอฟ ซี
เออ เอฟ ซีหลายหลายที่มาคอมเมนต์ลบลบ
ทุกคน ที่ว่า ลบๆก็
อืม
ผมก็อาจสิบ่อ่านนะครับ
อืม
ผมอาจจะอ่านอยู่ แต่ว่าผม ผมบ่ใส่ใจ เราอย่าไปใส่ใจกับคอมเมนต์
อืม
คนให้กำลังใจหลายกว่าหั้นครับ อะ อันนี้คือ ผมบอกตรงๆเด้อ คนที่สอน อันนี้มา ก็คือพ่อโจครับ
อืม ว่า
พ่อโจเป็นคนสอนมาว่าดราม่าเนี่ย เรื่องดราม่าเนี่ย เราไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆกำลังใจมันเยอะกว่านั้น
อืม เออ
หรือ
หรือหยัง
เห็นบ่ตอนนี้พ่อโจมีหยัง
อิหยัง
บ้านคิว <laughs> เออ
บ้านคิวเออเฮาเฮ็ดเป็นแนวนี้ดีกว่าเนาะ
เฮ็ดใส่ดิเฮ็ดใส่เลย
เออเราเฮ็ดใส่นั่น
เฮ็ดใส่เลยครับ อัน ผมเคยคิดกับพี่เปาได้ว่าเฮ็ดบ้านสร้างบ่ ผู้ใดสร้างนี่เขากลุ่มเลยครับผู้ใดสร้างพวกผมนะครับ เขากลุ่มเลย เขากลุ่มบ้านสร้างเลยครับ
ครับ
มาหมิ่นด่าเลยมันพิมพ์ด่าเลย เดี๋ยวผมส่งยอดบัญชีให้พร้อม
เออ
อืม ให้กำลังใจสร้างครับ
อืม
เยอะ
มันบ่มามันว่ามันสิกินข้าวก่อน
แต่ยังกินน่ะ
มันว่า นี่
ขนมจีนแซ่บเด้อแซ่บเด้อร้านนั้น
กดกดบอกว่า
หาบ่เห็น
เอ่อมานี่ก่อนหิวจนสั่นมันว่าข่อยกินเด้อสั่นมันว่า
เออ
มันสิมันสิกินข้าวก่อน
กินสั้น
บ่
เอา
<laughs>
<laughs> เอาตี
เออมันว่ามันสิกินข้าวก่อน
เอากับ
จังสิมา
เอาพอแท่น
เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังเอาเป็น อีพี
เดี๋ยวอีพีสองก็ได้
สอง เออ ตอนนี้ใกล้ครบแล้วที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีโอกาสลงคลิปอีกนะครับผมเดี๋ยวจะว่า
อีกจักหน่อยหนึ่ง เออ เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง
อาจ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 สิบ่บ่แม่นมื้อนี้ก็ได้
แบบ แบบอ่า
เต็มฉบับเลยเออตัวตัวตัวเลย
ตัวตัวต่อตัวตัวต่อตัวเลยเออ
อืม
เว้าเว้านำกันเลยตัวต่อตัวแบบว่าถามตอบถามตอบเลย
เว้าเว้า แม่น แม่น
ให้พ่อแม่ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ฟังกันว่าเฮาน่ะเป็นจังไดครอบครัวของซุมเฮาน่ะเป็นแบบใดที่เฮาอยู่นำกันน่ะบ่
แม่น ทุกคนนี่อยู่นี่ครับเท่าที่ผมเบิ่งมานะครับผม
อืม
ผมอยู่นี่ผมสบายใจที่สุดเด้ อยู่กับไอ้อ้ายนี่ นี่แหละกำลังใจของผมครับ ก็คือพวกไอ้อ้าย ถ้าบ่มีพี่เปาผมก็บ่มีมื้อนี้ครับ
อืม
บ่มีพี่เปา หรือ พ่อโจ
อืม
แม่นุช คุณย่าสุภาพ คอยให้กำลังใจเบื้องหลังนี่ครับเพิ่นให้กำลังใจเบื้องหลังเด้ แล้ว ผมบ่เคยคิดสิท้อเดะ
อืม
ผมคิดเอางานอยู่นะครับ ผม อันบางบางคนนี่สิ
ที่ว่าเฮาอ่อนเฮาอ่อนแอเด้
ว่า
บางคน
อ่อนแอ
อืม
ทำไมไม่ตั้งใจ
อืม
ผมเคยเจอนะครับ คอมเมนต์จังซี้
อืม
อัน อันนี้ อัน อันนี้สิมีคอมเมนต์ก็ให้กำลังใจอยู่ดอก
เออ
อ่า
เออเออ
อันผมผมผมเหมือนฮู้เลยผมเดาถูกเพราะว่า
เออ เออเออ
ผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ
เออ เข้าไปอ่านเบิ่งเรื่อยๆอยู่
แม่น
บ่แม่นว่าปล่อยปละละเลยเด้
ผมบ่ปล่อยปลาดอกครับ
เออ อ่าแต่ว่าเราจะมี
อ่านแต่บางครั้งยังยังไม่ได้กดให้เฉย
เราจะมี อี พี สองคุยตัวต่อตัวกับกดรังสิมันเนาะ
แม่น แม่น
สำหรับคลิปนี้นะครับผม
คลิปคลิปเนี้ยอย่าเพิ่งปิด
เอา อย่าเพิ่งปิดบ่
อ่ายาวๆก่อนคลิปคลิปนี้ยาว
ยาวๆก่อน เออเอายักเศร้า
ๆนะ โดนไปว่ามันอัพโดนเด้
เอาเอามาเอ้ย
เน็ตตายอยู่เด้
ไป
เออก็คือ
หาไวไฟ
มันนั่น ไข้ผมก็โอเคครับเริ่มโอเคแล้ว
อ่า โอเคแล้ว
ป่วยก็เริ่มโอเคบ้างแล้วครับ แล้วผมสิเว้าอิหยังก่อนครับ ตอนนี้ เพราะว่าผมบอกว่ามีสคริปต์เด้ ผมบอกว่ามีสคริปต์
อ่า
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงนะครับ ผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจเม้นมานะครับผม เม้นให้กำลังใจ ขอขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่โอนกำลังใจมาให้ก็มี มาลัยออนไลน์กำลังใจ
อืม
เพิ่นว่ามาให้ก็มี
อืม
ขอบคุณมากๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิไลฟ์สด
อืมเอาแบบ
มื้อใดวะ
ซวงๆพุ่นล่ะ
<laughs> ช่วงมื้อ
มือซวงๆมือซวงๆมือคุยกันรู้เรื่อง
นั่นแหละครับ
อืม
มื้อนี้บ้าอยู่ครับผม
<laughs> ครับผม
<laughs> ครับ
อ่ะ
ครับผมคลิปนี้
อำลาพาจากพี่น้อง
ไว้ส่ำนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
กด เออแจ้ง
กดซับสไครบ์ ละเนาะ
กด Subscribe ก็กดติดตามหั่นล่ะ
กดซับซับมาละ
Subscribe
กดติดตามนี่เด้อครับ อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อคนเบิ่งหลายๆนี่
ครับ
กดติดตามให้แน่
เออ
กดให้แน่ กดให้แน่ มันบ่ติงเลย
เออ <laughs> บ่ติงตัวบ่ลงคลิปจักเทื่อ
ลงอยู่
ลงจั่งใดสัปดาห์หนึ่งมึงลงสามคลิป
อะติ
<laughs> เอา
แต่ผู้แต่ผู้ลงน้อยก็ข่อยก็ยังขึ้นว่าซั่น
เออ
ใครคะ
บ่ได้ออกถึงไผเลย
ใครคะ
<laughs>
กลางกลาง
เอาให้ดีด้วยจ้า
กลางกลาง กลางกลางไง
แคทมีแนวกินบ่น้อง <laughs>
นี่มีแต่หมากใหม่อ่ะ
เฮ้ย
ก่อน
เออ
เอาเบิด
เออ <laughs>
อืม ไปครับ คลิปนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผมขอมาเบิ่งครับจบจบคลิปนะครับผม บ๊ายบายครับ ขออนุญาตนอนก่อนครับผมพักผ่อน
อืม